Toyota Fortuner เปล่งประกายเหนือทุกสไตล์ ด้วยรูปโฉมโดดเด่น ดีไซน์สปอร์ต สะกดทุกสายตา สวัสดีค่ะ น้องสาวเสรีไทยค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับนะคะคันนี้เลยนะคะ Toyota Fortuner Midnight Shine Edition ค่ะ เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาออกห้างเลยนะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่วันนี้นะคะ น้องสาวจัดมาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับนะคะ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ เป็นรถผู้บริหารค่ะนะคะ มีการนะคะเช็คศูนย์ตลอดเลยค่ะ ไม่ว่านะคะจะเป็นน้ำมันเครื่องนะคะคือหรือของเหลวต่างๆค่ะ มีการตรวจสอบตรวจเช็คตรงตามเวลานะคะ มีการดูแลบำรุงรักษาอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของการเฉี่ยวชนนะคะ ก็ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ น้องสาวกันนะคะว่านะคะคันนี้นะคะจะถูกใจท่านผู้ชมแค่ไหนกันค่ะ ไปเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะสำหรับด้านหน้าของเจ้า Toyota Fortuner Champ นะคะคันนี้ก็เป็นรุ่น Midnight Shine นะคะ เรียกว่าเป็นตัวสุดท้ายเลยทีเดียวสำหรับหน้าแชมป์นะคะ สีก็จะเป็นสีเทาใหม่นะคะ สีเทาใหม่โรงงานนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะสำหรับคันนี้เรียกว่าลงตัวมากๆค่ะสำหรับกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็สีตัวรถที่เป็นสีเทาใหม่นะคะ แล้วก็ด้านล่างลงไปค่ะนะคะ ก็ยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ซึ่งครอบโครเมียมมาอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ เพิ่มความลงตัวอีกหนึ่งอย่างค่ะ ด้วยสเกิร์ตด้านหน้านะคะ เรียกว่าสะกดทุกสายตาเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ นะคะ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ ให้อัตราการสิ้นเปลืองนะคะ อยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ เรียกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ แล้วก็จะสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะคะว่าภายในห้องเครื่องอะค่ะ ดูสะอาดมากๆนะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลนะคะ อยู่ภายในนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ให้ดูจากคานนะ วิธีการสังเกตนะคะ คานเดิมนะคะ เราจะดูได้นะคะ นี่ ฝั่งด้านขวามือค่ะ จะมีตัว อาร์ อยู่อย่างนี้นะ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีตัว แอล นะคะ มีวงกลมอยู่แบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็จะมีรหัสนะคะยังคงอยู่เช่นเดิมนะคะ รหัสของคานนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดอาร์คค่ะ ก็ยังอยู่ครบนะคะน็อตก็ไม่มีขยับนะคะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ แผ่นเพจนะ ไม่มีรอยถอดนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับนะคะ แผ่นเพจเลื่อนถัดไปในส่วนของฝากระโปรงค่ะนะคะน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยถอดฝากระโปรงนะคะสำหรับสภาพเครื่องนะคะ เครื่องแน่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างเลยนะคะก็มาก็มาพร้อมกับนี่เลยค่ะนะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งนะคะด้วยสติกเกอร์ ที อาร์ ดี Sportivo นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันดีกว่าค่ะ สำหรับล้อนะคะก็จะเป็นล้ออลลอยนะคะ ตัวนี้เป็นล้อมาจากโรงงานนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะ ตัวนี้เป็นรมดำนะคะ ยางเบอร์นะคะ สองหกห้า ค่ะ หกห้า อาร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะคะ ดอกหอมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ เลื่อนถัดไปในส่วนของด้านบนกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกนะคะต่อมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มือดึงก็จะเป็นโครเมียมนะคะ พร้อมกับอีกหนึ่งอย่างเลยจ้ะ มีบันไดข้างนะคะ สีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับไฟท้ายตัวนี้ก็มีการออกแบบมาใหม่นะ เป็น Minor Change แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายของอ่า Fortuner Champ นะคะ ถัดไปนะก็จะมีในส่วนของคิ้วคาดท้ายนะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวหนังสือ Fortuner นะคะ คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับนี่ค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ ดี โฟร์ ดี นะคะ วี เอ็น Turbo นั่นเองนะคะ ตัวนี้มีด้านหลังให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า Fortuner เก็บของได้มากขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ่ะนะคะ ต่อเลยเหรอ โอเคนะคะ สำหรับนะคะห้องนะคะโดยสารด้านหลังนะคะ หรือแถวที่สามนะคะ ตรงนี้นะก็สามารถที่จะบรรจุของได้เยอะได้วางของได้มากเลยทีเดียวนะคะ แถวที่สามนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีผู้โดยสารนะคะ ก็สามารถที่จะพับเก็บแบบนี้ได้นะคะ ก็เพิ่มพื้นที่นะคะ ในการจัดวางของได้มากยิ่งขึ้นไปอีกเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้ก็จะเป็นสีดำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลนะคะ ตัวเบาะนะพวงมาลัยค่ะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็จะมาในโทนสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผงประตูกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมนี่ค่ะ กระจกนะคะ ไฟฟ้านะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เลื่อนเข้าไปด้านในกันต่อค่ะนะคะ อ่าดูที่ออปชันนะคะสำหรับคันนี้นะตัวนี้นะคะเป็นตัวพับกระจกไฟฟ้านะคะ และอีกที่สำคัญนะอยากจะบอกว่า นะคะ ไฟหน้าค่ะสามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะจ๊ะสำหรับนะคะเจ้า Toyota Fortuner นะคะ เลื่อนถัดไปนะคะในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะคะ สีดำแล้วก็ตัดกับลายไม้สีออกเขาเรียกว่าน้ำตาลนะ ไม่ถึงกับน้ำตาลจ๋าไม่ถึงกับดำนะคะ ดูสวยงามลงตัวนะคะ ตัวนี้ทำให้ตัวนี้มีส่วนเว้าด้วยนะตรงนี้ทำให้จับพวงมาลัยได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่ค่ะ cruise control นั่นเองนะคะ ฝั่งด้านขวามือนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะมี speakerphone ให้ด้วยนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะสำหรับปุ่มควบคุมด้านขวามือค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถที่จะควบคุมในส่วนของระดับเครื่องเสียงนะคะ ด้านซ้ายมือได้อีกด้วยค่ะ สำหรับหน้าจอนะคะ หรือเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบสัมผัสนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ Navigator นะคะ แล้วยังสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ เลื่อนถัดมาในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะนะคะ มีช่องนะคะเสียบนะคะชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ให้มาครบเลยทีเดียวนะคะสำหรับแอร์อ่ะเราไปดูในส่วนของแอร์กันบ้างค่ะแอร์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ เรียกว่าแยกอิสระหน้าหลังได้เลยนะคะสำหรับแอร์นะคะถัดลงไปในส่วนของเกียร์ค่ะคันนี้นะคะเป็นแบบเกียร์ออโต้แบบห้า สปีดนั่นเองนะคะ แล้วก็จะสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะสำหรับนะคะการตกแต่งลายไม้ของ Toyota Fortuner คันนี้นะคะจะมีการตกแต่งลายไม้ทั่วทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่านะคะจะเป็นในส่วนของหัวเกียร์นะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะในส่วนของแผงประตูค่ะนะคะ ถูกตกแต่งด้วยลายไม้ได้อย่างลงตัวและชวนมองมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะกันบ้างค่ะ สำหรับเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้านะคะ เลื่อนหน้ามาหลังนะคะ ได้หมดเลยนะคะ สามารถที่จะ เอนนะคะ ตามระดับของผู้ขับขี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแถวที่สองกันนะคะ ก็กว้างมากเลยทีเดียวจะสังเกตนะคะ ว่าห้องโดยสารแถวที่สองระดับ เก้าอี้ด้านหน้านะคะกับด้านหลังนะคะ มีความกว้างนะเรียกว่านั่งแล้วไม่ชันเข่าแน่นอนนะคะ แล้วตัวเบาะนะคะ ก็ใหญ่พอที่จะรองรับเพื่อให้ผู้นั่งนะคะ มีความสะดวกสบายในการนั่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะนี่นะคะ สามารถเท้าแขนได้ด้วยนะคะ ไม่ใช้ก็พับเก็บได้เลยและอีกหนึ่งอย่างค่ะนะคะ ในส่วนของเบาะนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีผู้โดยสารเราก็สามารถนี่สามารถที่จะพับนะคะ และวางของโอ้โหเรียกว่า เพิ่มพื้นที่นะคะ วางของได้อีกด้วยนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะ ช่องแอร์นะคะก็ให้มานะคะ เรียกว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะ สามารถที่จะกระจายนะคะ ความเย็นได้ทั่วทั้งคันนะคะ แถวที่สองนะ สามารถที่จะปรับนะคะ แรงลมได้นะคะ ตั้งแถวที่สองแถวที่สามเลยค่ะ แถวที่สามนะก็มีช่องแอร์ให้ด้วยนะคะ เรียกว่าความเย็นนะคะ ทั่วทั้งคันเลยทีเดียวค่ะ หลงรักเจ้า Toyota Fortuner คันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ น้องสาวย้ำในส่วนสเปคกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ Toyota Fortuner Midnight Shine Edition นะคะ เป็นปี สองพันสิบห้า ค่ะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ ราคาขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรหาน้องสาวเลยค่ะ เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายนะคะ ไม่วันนี้เลยนะคะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปีกันไปเลยนะคะ หรือท่านจะรับในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษก็ไม่ว่ากันค่ะ หรือนะคะบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจาก จี พี เอส และอื่นๆอีกมากมายค่ะ รีบโทรหาน้องสาวก่อนใครนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดเก้า ห้าเก้าเก้าห้า ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดเก้า ห้าเก้าเก้าห้า และอย่าลืมกดติดตามน้องสาวไว้ด้วยนะ ว่าคลิปหน้าค่ะ น้องสาวนำรถรุ่นไหนให้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Like that, I'll make 'em say yeah. I like it, like it like that. I'll make 'em say yeah.